ในช่วงที่หน้าฝนแบบนี้นะครับ ถ้าหากใครขับรถลุยแอ่งน้ำตื้นๆ รถเกิดอาการแฉลบเสียการควบคุม นั่นแปลว่า ความลึกของดอกยางรถยนต์นั้นตื้นเกินกว่ามาตรฐานที่กำหนดไว้ ส่งผลให้ประสิทธิภาพในการรีดน้ำของยางรถยนต์นั้นน้อยลงไป และหากคุณเติมยางรถยนต์ข้างใดข้างหนึ่งบ่อยกว่ายางเส้นอื่น ให้สันนิษฐานได้เลยว่ารถของคุณกำลังเผชิญกับปัญหายางรถยนต์รั่วซึมอยู่ ซึ่งต้องมีการตรวจเช็คทันทีไม่ควรปล่อยไว้ แล้วคิดว่าแค่เติมลมยางบ่อยๆ ก็พอ เพราะอาจนำไปสู่ความเสียหายที่มากขึ้นและอันตรายได้ วิธีการตรวจเช็คยางเบื้องต้น คือเช็คดอกยางว่ามีรอยฉีกขาดหรือเปล่า มีอาการปูดบวมจากการใช้งานหรือเปล่า ถ้าหากเกิดรอยฉีกขาดหรือมีรอยปูดบวม ทุกคนควรเปลี่ยนยางทันที เพราะอาจเป็นสาเหตุให้ยางรถยนต์ของเราระเบิดได้ แล้วต้องสังเกตว่าเวลาขับมีเสียงดัง หรือรู้สึกว่ารถเนี่ยมีความแข็งกระด้างขึ้นหรือไม่ สังเกตได้จากการที่ดอกยางมีรอยแตกลาย นั่นก็คือยางของเรานั้นหมดสภาพ เวลาที่ใช้งานบนพื้นถนนเปียก ดอกยางแข็งกระด้าง จะไม่มีประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนนเท่าที่ควร ต่อมาสังเกตที่แก้มยาง จะมีปีที่ผลิตอยู่ที่แก้มยางทุกเส้น ซึ่งเราไม่ควรใช้งานยางรถยนต์ที่มีอายุเกินกว่า 3 ปี เพราะเนื่องจากยางจะมีการเสื่อมสภาพตามกาลเวลาทำให้ใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ เกาะล้ออัปเดตขอแนะนำศูนย์บริการ Autobacs ที่นี่มีสต็อกยางที่สดใหม่ทุกแบรนด์ดัง ให้ทุกคนมาเลือกสิ่งดีๆ ให้รถคู่ใจของตัวเอง แถมยังมีโปรโมชั่น ซื้อ 3 แถม 1 ถือว่าคุ้มสุดๆ สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิก PT Max Card Plus และที่สำคัญศูนย์บริการ Autobacs มีบริการเปลี่ยนยางตั้งศูนย์ถ่วงล้อ และตรวจเช็ครอบคัน ให้ลูกค้าที่ซื้อยางที่ Autobacs ฟรี โดยทีมช่างมืออาชีพ ผ่านการอบรมมาตรฐานเดียวกับประเทศญี่ปุ่น เรียกได้ว่าครบเคลียร์จบที่ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร Autobacs บริการที่หลากหลายในราคาคุ้มค่า ภายใต้การดูแลรถยนต์ของคุณด้วยความใส่ใจจากบริษัท PTG Energy จำกัดมหาชน